เรียนประธานที่เคารพค่ะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนคนบางซื่อดุสิตพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายระบบยุติธรรมของไทยค่ะอย่างกรมราชทัณฑ์ซึ่งจัดสรรงบอย่างไรให้ยุติความไม่เป็นธรรมค่ะ ก็เมื่อวันที่ 21 กันยายนนะคะ 2566 ประเทศไทยค่ะประกาศลงสมัครสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติวาระปี 2568 ถึง 2570 ค่ะดูเหมือนจะมีความมั่นใจในการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะ แต่ตัดมาที่ภาพความเป็นจริงค่ะการประกาศนี้ก็ไม่ทำให้ดิฉันนะคะมั่นใจว่าเราจะได้รับคัดเลือกจริงๆหรือไม่ค่ะเพราะหลักฐานในประเทศนะคะก็เห็นตำตาทิ่มตากันค่ะในเรื่องสิทธิมนุษยชนและกระบวนการยุติธรรมค่ะ สิ่งที่เราเห็นค่ะทายาทเจ้าสัวขับรถชนตำรวจเดินขึ้นเครื่องบินส่วนตัวหนีคดีอย่างหน้าตาเฉยค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะเราเห็นคุณแหวนอาสาพยาบาลราชประสงค์ติดคุก3 ปีครึ่งในคดีความมั่นคงและท้ายที่สุดศาลท่านก็ตัดสินว่ามีความผิดค่ะ คุณบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมนะคะอดอาหารจนเสียชีวิตในเรือนจำ ในกรณีล่าสุดค่ะที่มีการยื่นประกันตัวคดีม.112 ในวันเดียวกันค่ะอีกคนได้ประกันและอีกคนไม่ได้ประกันค่ะ คดีความทั่วไปนะคะอย่างหนุ่มโรงงานท่านนี้ติดคุกฟรี3 ปีครอบครัวพังทลาย ท้ายที่สุดศาลท่านก็ตัดสินว่าไม่มีความผิดค่ะนี่ยังไม่รวมคนที่ไม่เคยเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมถูกอุ้มหายถูกฆ่าตัดตอนค่ะ มาดูที่สถิติดัชนีนิติธรรมนะคะจากการประเมิน World Justice Project นะคะ การชี้วัดของระบบราชทัณฑ์ค่ะและการป้องกันไม่ให้คนมากระทำความผิดซ้ำเราได้คะแนนน้อยที่สุดค่ะ 0.25 ลำดับที่ 109 จาก 142 ประเทศคือต่ำที่สุดค่ะเรียกว่ารองบ๊วยค่ะ จาก 15 ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ก็ต้องยอมรับกันค่ะว่าระบบยุติธรรมไทยเรามีปัญหาค่ะเริ่มต้นกันอย่างที่ต้นน้ำนะคะอย่างตำรวจพนักงานสอบสวนไปยังกลางน้ำอัยการและศาลจนมาถึงปลายน้ำของระบบยุติธรรมนะคะคือราชทัณฑ์และคุกค่ะ ท่านอาจจะเคยได้ฟัง เพื่อนสสของพรรคก้าวไกลนะคะอภิปรายปัญหาตำรวจทุกปีค่ะ พนักงานสอบสวนนะคะงานล้นมือค่ะงบประมาณน้อยไม่เพียงพอขาดบุคลากรค่ะและที่สำคัญค่ะ การรับสมัครพนักงานสอบสวนนะคะยังมีแนวคิดที่แบ่งแยกเพศอย่างชัดเจนค่ะไม่รับนักเรียนตำรวจหญิง ในโรงเรียนในร้อยตำรวจค่ะที่พนักงานสอบสวนนั้นก็ขาดแคลนเป็นจำนวนมากค่ะในรายละเอียดเชิงลึกนี้นะคะเพื่อนดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์จะเป็นผู้อภิปรายในตอนต่อไปค่ะ และเมื่อถึงกลางน้ำอย่างอัยการและศาลค่ะพบว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ต้องหาสามารถต่อสู้คดีได้เท่าที่ควรค่ะ แม้ประเทศไทยนะคะจะมีกฎหมายตามมาตรฐานสหประชาชาติที่กำหนดให้ศาลสามารถจัดหาทนายความให้กับผู้ต้องหาที่ต้องการมีทนายได้แต่จำเลยจำนวนมากค่ะก็ยังไม่มีทนายในระหว่างพิจารณาคดีค่ะ จากรายงานการสำรวจพบว่านะคะในปีพ.ศ. 2561 ผู้ต้องขังหญิงในประเทศไทยกว่า 40% ไม่มีทนายให้คำปรึกษาในชั้นศาลค่ะถ้าท่านมีข้อมูลที่ดีกว่านี้ก็ชี้แจงมาให้ดิฉันดิฉันก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ และท่านอาจจะอ้างได้ว่ามีกลไกทนายอาสาทนายขอแรงมาเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมให้กับคนยากจนคนที่มีทรัพยากรน้อยกว่าค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาในด้านคุณภาพและประสิทธิภาพนะคะความเพียงพอของบุคลากรและค่าตอบแทนของทนายอาสาค่ะ ในการพิจารณาคดีหลายครั้งจำเลยผู้ยากไร้ต้องถูกฟ้องโดยรัฐมีทั้งศักยภาพในการต่อสู้คดีสูงกว่าฝ่ายจำเลยค่ะ แต่ตามหลักการกระบวนการยุติธรรมที่ดีแล้วค่ะคู่ความทั้งสองฝ่ายจะต้องมีศักยภาพที่เท่ากันค่ะอยู่ในฐานะที่ใกล้เคียงกันดังนั้นสิทธิการมีทนายอาสาทนายขอแรงที่มีคุณภาพของจำเลยจึงจำเป็นจะต้องใกล้เคียงกันด้วยค่ะ ในปัจจุบันค่ะงบประมาณที่ใช้เป็นค่าตอบแทนของทนายความที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะคะบางปีไม่เคยเพียงพอบางปีถูกตัด มีปัญหาการเบิกจ่ายล่าช้าและไม่เหมาะสมต่อความเป็นจริงค่ะนอกจากนี้ค่าตอบแทนของทนายก็มีอัตราที่ต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับอัตราทนายเอกชนทั่วไปค่ะ ค่าอัตราค่าตอบแทนก็ถูกกำหนดโดยดูเพียงแค่อัตราโทษในคดีเท่านั้นซึ่งการแค่ดูโทษสูงสุดนั้นไม่เพียงพอต่อการกำหนดค่าตอบแทนค่ะ ควรมีการจำแนกระดับความยากง่ายของคดีมาประกอบค่ะเพราะบางคดีแม้โทษจะสูงแต่ก็มีความยากและซับซ้อนต้องอาศัยความรู้ความสามารถความตั้งใจความนำเรื่องความยากนี้มาคิดเป็นค่าตอบแทนให้สมเหตุสมผลมากกว่านี้ค่ะ รวมถึงหลักการเลือกทนายที่เหมาะสมกับคดีด้วยเพราะปัจจุบันค่ะยังเป็นระบบขึ้นบัญชีที่ดูแค่ว่าเป็นทนายมาแล้วกี่ปีไม่ได้เลือกด้วยความเชี่ยวชาญค่ะ และยิ่งเมื่อค่าตอบแทนไม่สมเหตุสมผลกับงานที่ทำค่ะก็ไม่แปลกใจค่ะที่ทนายอาสาทนายขอแรงจะมีปัญหาทั้งด้านปริมาณและด้านคุณภาพที่ไม่เพียงพอ ดิฉันทราบค่ะว่ามีทนายเป็นจำนวนมากนะคะที่ตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อความยุติธรรมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะมีหลายเคสที่ทนายขอแรงอยากจะจบคดีให้อย่างรวดเร็วค่ะและให้จำเลยรับสารภาพเพราะทนายไม่มีแรงจูงใจที่ดีพอในการทำงาน แม้รัฐบาลค่ะจะเริ่มแก้ไขปัญหานี้ด้วยการเติมงบประมาณให้มากขึ้นแล้วค่ะ เดินเรื่องให้หน่วยงานแก้ไขนโยบายแก้ระเบียบเรื่องค่าตอบแทนเพื่อเพิ่มแรงจูงใจก็แล้วแต่ก็ยังมีรอยรั่วจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีงบประมาณโครงการทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจในปี 2568 ได้งบ 114 ล้านบาทเพื่อให้ทนายอาสาในสถานีตำรวจ 150 สถานีค่ะแต่ท่านประธานคะเรามีสถานีตำรวจเกือบ 1,500 สถานีนั่นแปลว่าเรามีทนายอาสาแค่1ใน 10 เท่านั้นถามว่าน้อยไปไหมคะท่านประธาน การตั้งเป้าหมายค่ะควรเพิ่มการเข้าถึงทนายควรจะมีมากกว่านี้และควรเพิ่มงบประมาณในการจ่ายค่าตอบแทนให้สูงขึ้นค่ะให้กลไกนี้ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้จริงค่ะ เมื่อต้นน้ำกลางน้ำไม่สามารถเอื้ออำนวยความยุติธรรมได้ดีพอค่ะหลายคนก็ไปตกที่ปลายน้ำอย่างราชทัณฑ์ค่ะ ประเทศไทยค่ะมีผู้ต้องขังสูงเป็นอันดับที่7ของโลก ถือเป็นอันดับที่3ของเอเชียเป็นรองก็แต่จีนกับอินเดียเท่านั้นค่ะแต่ขอให้สังเกตในกราฟนี้นะคะในหลายๆประเทศมีประชากรมากกว่า100ล้านคนค่ะแต่ประเทศไทยมีประชากร77ล้านคนแต่เรามีผู้ต้องขังเกือบ 300,000 คนค่ะ ผู้ต้องขังเกือบ3ใน4นะคะเป็นคดียาเสพติดแต่ไม่ว่าประเทศไทยจะเลือกใช้มาตรการลงโทษการจำคุกเข้มงวดเพียงใดก็ตามสถิติก็ยังคงแสดงให้เห็นว่าอาชญากรรมไม่ได้ลดลงเลย นำซ้ำอัตราการกระทำความผิดผู้กระทำความผิดซ้ำนะคะยังสูงมากกว่าถึง 44% ตามข้อมูลของสหพันธ์เพื่อสิทธิมนุษยชนสากลค่ะ ดิฉันอยากชวนให้มาดูวิสัยทัศน์ของกรมราชทัณฑ์นะคะ เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากลปกป้องและคุ้มครองสังคมโดยมีพันธกิจค่ะ1ค่ะปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลค่ะ2ค่ะแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังอย่างมีประสิทธิภาพ พันธกิจแรกค่ะการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนนะคะปีนี้กรมราชทัณฑ์ตั้งภารกิจในการพัฒนาเรือนจำให้ดีขึ้นตามมาตรฐานขั้นต่ำแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหรือที่เรียกว่า Mandela Rules นะคะ ซึ่งมีไว้เพื่อคุ้มครองสิทธิผู้ต้องขังควบคู่ไปกับแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำค่ะ เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ทำให้โหดร้ายทารุณเป็นเรือนจำที่มีความปลอดภัยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจค่ะ นอกจากนี้ยังต้องการพัฒนาเรือนจำหญิงทั้งหมด107แห่งให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกรุงเทพค่ะเน้นไปการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงโดยคำนึงความเปราะบางตามด้วยหลักเพศสภาวะค่ะ ครอบคลุมถึงการเข้าถึงการพยาบาลความปลอดภัยการส่งเสริมมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังและการทำให้อับอายค่ะ กรมราชทัณฑ์ค่ะเริ่มขับเคลื่อนเรือนจำต้นแบบตามข้อกำหนดของเนลสันแมนเดลา Rules เนี่ยตั้งแต่ปี 2560 นี่ผ่านมาแล้ว 8 ปีนะคะถ้าช้านานขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลและกรมราชทัณฑ์มีความตั้งใจอยากยกระดับกรมเรือนจำนี้หรือไม่ค่ะเราทราบค่ะว่าปัจจัยกายภาพและโครงสร้างลักษณะเรือนจำนี้มีความสำคัญต่อมากนะคะกับการปฏิบัติตามหลักสากลเช่นการกำหนดพื้นที่ผู้ต้องขัง1คน แยกผู้ต้องขังนะคะระหว่างผู้ที่อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีกับนักโทษเด็ดขาด แต่ท่านประธานคะมีอยู่ 2,800 กว่าคนนะคะตามสถิติตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 มีผู้ถูกฝากขังในระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยกว่า 2,800 คน และท้ายที่สุดแล้วศาลท่านก็ตัดสินว่าไม่มีความผิดค่ะ เรือนจำจำนวนมากนะคะเป็นเรือนจำรุ่นเก่าบางส่วนมีอายุมากกว่า 80 ปี ปีนี้โครงการก่อสร้างและปรับปรุงเรือนจำได้รับงบประมาณกว่า 3,600 ล้านบาท วัตถุประสงค์ค่ะก็เพื่อก่อสร้างปรับปรุงเรือนจำให้รองรับผู้ต้องขังที่เพิ่มมากขึ้น แก้ไขปัญหาอาคารชำรุดทรุดโทรมให้มั่นคงแข็งแรง ข้อมูลจากกรมราชทัณฑ์ค่ะชัดเจนว่าเรามีปัญหากับผู้ต้องขังเนี่ยล้นมาอย่างยาวนานปัจจุบันค่ะนักโทษเกินความจุมากกว่า 50,000 คนสภาพเรือนจำแออัดเบียดเสียดยัดเยียดต้องนอนก่ายกันค่ะ แต่งบก่อสร้างและปรับปรุงเรือนจำปีนี้เป็นงบประมาณสำหรับโครงการใหม่เพียงแค่896 ล้านบาท และตัวชี้วัดนี้นะคะ143 แห่งไม่แน่ใจว่าตัวชี้วัดแบบนี้มันสะท้อนอะไรค่ะ มันเพียงพอแล้วที่จะยกระดับสภาพความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังในเรือนจำ นี้หรือไม่ค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนโครงการผู้ต้องขัง ได้รับควบคุมดูแลปี 68 นะคะได้รับงบประมาณ 7,400 ล้านบาท ในขณะที่งบลงทุนนะคะในขณะที่งบลงทุนเพื่อการยกระดับผู้ต้องขังหญิงตามข้อกำหนดกรุงเทพมีตัวชี้วัดว่าเรือนจำที่มีผู้ต้องขังหญิง107 แห่งต้องผ่านการประเมินตามเกณฑ์ตามข้อกำหนดขั้นต่ำของกรุงเทพค่ะคิดเป็น 50% แต่งบประมาณที่จัดสรรในการดำเนินงานตามเป้าหมายชี้วัดนี้กลับไม่สอดคล้องและน้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะควรตั้งเป้าหมายให้สูงกว่านี้ค่ะเพราะกรมราชทัณฑ์เองก็ตั้งข้อกำหนดนี้มา8 ปีแล้วนะคะเป้ามันไม่ควรอยู่ที่ 50% ค่ะ อาคารแล้วนะคะมาอาหารกันบ้างค่ะปี 68 นี้กำหนดงบประมาณอาหารไว้ที่ 5,174 ล้านบาทหากคิดเป็นต่อหัวต่อวันต่อคนเนี่ยสำหรับผู้ต้องขัง 265,000 เนี่ยคิดเป็น 53.49 บาทต่อคนต่อวันเท่านั้น แม้ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นค่ะแต่มันไม่เคยเพียงพอค่ะและไม่ถึงราคาต่อหัวที่สำนักงบประมาณและกรมราชทัณฑ์คำนวณไว้ที่56 บาท นี่ยังไม่นับรวมนะคะกับการตั้งงบประมาณที่น้อยกว่าจำนวนผู้ต้องขังตามความเป็นจริง ผู้ที่พ้นโทษออกมาค่ะและอย่างเราก็ทราบค่ะว่าอาหารในคุกมันกินไม่ได้ มันได้แค่วิญญาณไก่วิญญาณเป็ดวิญญาณผักวิญญาณน้ำแกงค่ะเรื่องนี้ดิฉันก็ขอกระทุ้งนะคะไปยังสำนักงบประมาณด้วยค่ะว่าถ้าปีนี้ท่านยังตั้งงบขาดก็จะกลับไปของงบกลางมาจ่ายหนี้แบบนี้ทุกปีเหรอคะ ดิฉันจึงขอเสนอค่ะให้เพิ่มงบประมาณเฉลี่ยผู้ต้องขังต่อวันอย่างน้อยให้เท่ากับราคาต่อหัวที่ทางกรมตั้งไว้เองและใช้ตัวเลขต่อผู้ต้องขังตรงตามความเป็นจริงค่ะหรือดีที่สุดก็คือต้องเพิ่มงบให้มากกว่านี้เพื่อคุณภาพที่เพียงพอค่ะ อาคารแล้วนะคะอาหารไปแล้วมาที่อบรมกันบ้างค่ะ ราชทัณฑ์ค่ะมีโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรมุ่งสู่การปฏิบัติตามมาตรฐานสากล ปีนี้ค่ะตั้งเป้าหมายเชิงปริมาณจากบุคลากรหลักหมื่นคนนะคะแต่มีผู้ผ่านการอบรมแค่300คนดิฉันขอตั้งคำถามค่ะถ้าจะอบรมกันปีละแค่หลักร้อยแบบนี้นะคะจะอบรมครบในกี่ปีจะสำเร็จตามวิสัยทัศน์กี่โมง นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ขาดหายไปที่สำคัญมากๆนะคะในการพัฒนาตามมาตรฐานสากลอีกอย่างค่ะคือโครงการดูแลด้านสุขอนามัยเจริญพันธุ์ของผู้ต้องขังค่ะ ผู้ต้องขังหญิงเฉลี่ยแล้วมีไม่เกิน 40,000 คนค่ะ ยามมีเมน ต้องมีผ้าอนามัยค่ะยามปวดท้องเมนต้องมียาแก้ปวดท้องเมนค่ะ นอกจากงบประมาณในส่วนนี้นะคะคิดเป็นแค่9ล้านบาทต่อปีเท่านั้นเองค่ะท่านประธาน ตลอดจนยามเจ็บป่วยนะคะมียาให้กินมีหมอประจำให้เพียงพอมีห้องน้ำมีสุขามีน้ำประปาที่สะอาดแบบที่เราและท่านทั้งหลายนะคะใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เรายังมีผู้ต้องขังข้ามเพศกว่า 4,000 ชีวิตในเรือนจำค่ะ พวกเขาทุกข์ทรมานใจกับการที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงร่างกายเมื่อไม่ได้รับฮอร์โมนอย่างที่พวกเขาเคยเป็นค่ะ ผู้ต้องขังกลุ่มนี้ต้องการฮอร์โมนค่ะให้เขาและเธอยังคงได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนอย่างที่ตอนอยู่ข้างนอกค่ะสิ่งเหล่านี้คือมาตรฐานสากลค่ะที่รัฐพึงมอบให้กับพวกเขาใช้ชีวิตได้อย่างที่ควรจะเป็นเห็นคุณค่าเคารพศักดิ์ศรีตามเพศสภาพที่พวกเขาปรารถนาค่ะ ค่าใช้จ่ายฮอร์โมนค่ะท่านประธานคิดเป็นราว 1.4 ล้านบาทต่อปีเท่านั้นค่ะ คืนชีวิตคืนฮอร์โมนให้กับผู้ต้องขังข้ามเพศทุกคนค่ะ ต่อมามาดูพันธกิจที่2นะคะการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังค่ะพบว่าสถิติการกระทำความผิดซ้ำยังมีสูงมากถึง 44% โดยที่มีผู้กระทำความผิดซ้ำภายในปีแรกนะคะสูงถึง 17% สูงสุดภายในรอบ10ปีค่ะนั่นแปลว่าพันธกิจของกรมราชทัณฑ์นั้นล้มเหลว โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีสู่สังคมค่ะในปีนี้วางงบประมาณไว้ที่ 43 ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว ผู้ต้องขังนะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณ 14 ล้านบาทค่ะแต่สิ่งที่ได้รับนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันได้รับจากการชี้แจงจากตัวแทนของกรมราชทัณฑ์นะคะ คือโครงการนี้ทำการอบรมโคกหนองนาค่ะ เป็นโครงการที่ให้ผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเข้าไปอบรมเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มือเปื้อนดินเท้าเปื้อนโคลนพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นค่ะ และอ้างว่าคนที่เข้าอบรมนี้จะมีสัดส่วนการกระทำความผิดซ้ำที่ลดลง แต่ดิฉันตั้งคำถามนะคะท่านประธานว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อผู้ต้องขังที่จะกลับไปสู่โลกภายนอกจริงหรือไม่มีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นค่ะที่มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วคนที่ไม่มีที่ดินไปทำการเกษตรล่ะคะเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ แทนที่จะอบรมหลักสูตรโคกหนองนาแต่ควรมาเปลี่ยนเป็นการอบรมการใช้ชีวิตจริงในสังคมค่ะ การพัฒนาอาชีพแบบ up skill re skill ที่ตรงกับตลาดแรงงานค่ะการศึกษาขั้นพื้นฐานอ่านให้ออกเขียนให้ได้ทักษะพื้นฐานที่ต่อยอดในหลากหลายอาชีพค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างน้ำก่อสร้างซ่อมรถหรือแม้กระทั่งทักษะระดับสูงอื่นๆประเทศเราค่ะกำลังเจอภาวะขาดแคลนแรงงานในหลายทักษะค่ะ นักโทษพ้นคดีก็เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญที่จะมาเสริมกำลังแรงงานเรา เราต้องลงทุนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นี้ค่ะ คืนกำลังสู่ประเทศมากกว่าที่จะทำโครงการแบบเดิมๆยิ่งไปกว่านั้นค่ะการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวผู้ต้องขังนะคะก็ไม่ได้นำพาให้ผู้ต้องขังสามารถกลับไปใช้ชีวิตจริงได้ในสังคมค่ะเช่นโครงการฝึกอบรมอาชีพในเรือนจำค่ะ ผู้ต้องขังที่พ้นโทษนะคะได้ให้การสัมภาษณ์ถึงปัญหาการฝึกอาชีพในเรือนจำไว้อย่างน่าสนใจนะคะ ผู้ต้องขังที่อยากฝึกอาชีพที่ตนอยากฝึก แต่ต้องเสียเงิน 2,000 ถึง 3,000 บาทจะมีสักกี่คนคะที่สามารถเข้าถึงโครงการในลักษณะแบบนี้ได้ งานบางงานอย่าเรียกว่าฝึกนะคะเรียกว่าฝึกงานฝึกอาชีพไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะฝึกไปทำไมคะพับถุงกรีดยางเย็บลูกลักบี้เด็กก้านพริก ไม่ต้องบอกก็พอจะทราบได้ค่ะว่านี่คือการใช้แรงงานฟรีจากผู้ต้องขังในกรมราชทัณฑ์ เมื่องานที่ทำในเรือนจำรายได้หลักสิบหลักร้อยนะคะออกมาแล้วก็ไม่มีเงินไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ต่างจากที่กรมราชทัณฑ์โฆษณาเอาไว้ ทักษะที่ฝึกมาก็ไม่ได้ใช้ค่ะต้องไปทำงานที่มีทักษะต่ำรายได้ต่ำหรือแย่ที่สุดก็ไปกระทำความผิดทางกฎหมายแล้วก็กลับเข้ามาในเรือนจำอีก ท่านประธานคะจริงๆแล้วการฝึกอาชีพเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการกลับคืนสู่สังคมเท่านั้นถ้าจะลดอัตราการกระทำความผิดซ้ำผู้พ้นโทษจริงๆเราอาจจะต้องเตรียมนโยบายมาตรการที่มีความซับซ้อนทางสังคมอีกหลายประการค่ะเช่นการทำความเข้าใจกับชุมชนไม่ตรีตาผู้กระทำความผิดให้กลับมามีที่ยืนในสังคมค่ะมีการฝึกอาชีพทั่วถึงมิฉะนั้นการคืนคนสู่สังคมจะเป็นเรื่องยากที่จะสำเร็จค่ะและจะส่งผลให้อัตราการกระทำความผิดซ้ำยังคงสูงขึ้นและไม่ลดลงในอนาคตค่ะ เมื่อกรมราชทัณฑ์ค่ะนำหลักสิทธิมนุษยชนและหลักสากลต่างๆมาเป็นพันธกิจมาเป็นหัวใจของกรมราชทัณฑ์ นี่ก็คือการยืนยันค่ะว่าผู้ต้องขังทุกคนคือมนุษย์เท่ากับเราทุกคนค่ะ ดิฉันอยากจะเห็นว่าราชทัณฑ์มีความตั้งใจที่จะเป็น Department of Corrections จริงๆเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนให้คนแก้ไขผิดพลาดออกไปใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิค่ะไม่ใช่หน่วยงานราชทัณฑ์ที่จำลองนรกบนดิน และขอให้ผู้กระทำความผิดว่าเป็นมนุษย์ที่เราต้องการการบำบัดค่ะอย่าได้ลงทัณฑ์เขาต่ำกว่ามนุษย์มองเขาเป็นมนุษย์ปกติค่ะ ดิฉันจึงขอเสนอให้จัดทำงบประมาณให้เพียงพอต่อเป้าหมายต่อกรมนะคะเพียงพอต่อการดูแลผู้ต้องขังในฐานะเหมือนกับเราทุกคนในที่นี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรือนจำมันอาจจะไม่ต้องสบายเหมือนสวรรค์ค่ะแต่เรือนจำก็ต้องไม่ใช่นรกจำลองค่ะ นอกจากนี้การประเมินมีความสำคัญอย่างมากค่ะถ้าระบบการประเมินเป็นการประเมินที่ทำกันเองค่ะมันออกมาดีเลิศวิสมาลานะคะแต่รายงานจากหน่วยงานระหว่างประเทศค่ะหรือจากปากคำผู้ที่เคยออกมาจากเรือนจำนะคะเป็นคนละเรื่องกับหน่วยงานราชการค่ะเราไม่สามารถทราบได้เลยค่ะว่าเรื่องไหนจริงไม่จริงทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้คือการปรับการตรวจสอบเรือนจำค่ะให้บุคคลภายนอกสามารถร่วมตรวจสอบได้การจัดสรรงบแบบนี้นะคะทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสและไม่ทำให้ผู้ต้องขังสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างแท้จริงค่ะดิฉันขอฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมขอให้ไม่ ignore ไม่เพิกเฉยต่อผู้ต้องขังในเรือนจำค่ะขอบพระคุณค่ะ